คำเตือน ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาเพื่อเผยแพร่ในวันปัจฉิมนิเทศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 5 ปี 2555 ในวันที่ 12 มีนาคม 2556 ห้ามผู้ใดทำซ้ำ ดัดแปลง หรือลอกเลียนแบบ หากท่านไม่เชื่อฟังคำเตือนของเรา เราจะทำการกระทำตามกฎหมู่ของเราอย่างเด็ดขาดนะจ๊ะ
ที่เนี่ยเป็นเหมือนบ้านของผมเอง ผมอยู่ที่นี่มา6 ปีแล้ว และที่เนี่ยเปรียบเสมือนถิ่นของผมเองอะโรงเรียนบางละมุง
เร็ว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 
เรามาเริ่มชีวิตวุ่นๆในโรงเรียนของผมกันดีกว่านะครับ เช้านี้ก็เหมือนกันกับทุกๆวัน เป็นอะไรที่มันน่าเบื่อ และไม่มีอะไรที่มันตื่นเต้นสำหรับผมเลย ในช่วงนี้ก็เป็นปลายเทอมหรือที่ผมเรียกว่าเทศกาลซ่อมศูนย์ <sighs> ผมละเหนื่อยใจจริงๆที่ต้องมานั่งปั่นงานค้างคาอยู่คนเดียว จะมีสักปีไหมนะที่งานปลายเทอมมันจะไม่ยุ่งเหยิงขนาดเนี้ย วันๆเสียงนินทาเม้าท์มอยเหมือนนกกระจิบแตกรังก็วนเวียนอยู่ในหัวผมไปหมด และทันใดนั้นเอง เสียงที่ผมไม่อยากได้ยินก็มาถึง
เฮ้ยแกไปรายชื่อคนติดศูนย์ที่ใครวะ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ว่าเอา
เฮ้ย ประกาศนี้ใครบ้างวะ
มีกิตติธรนั่นเลยยศนันท์สิริภาติดคันนี้คู่ง้ออ่ะ
แรงว่ะ
แล้วก็มีสุชัชติตาภาสาภาพอ่ะ
กล้าติดได้ไงเยอะเนี่ย
ติดอังกฤษคุณสมพงษ์เท่าไหร่แก
เยอะเลยนะโอ้ยโหดร้าย
แล้วก็
แล้วอาจารย์โรงเรียนอ่ะ
ใครชื่อเนติพงษ์วะ
เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
แม่งติดทุกตัวเลยอ่ะ
มีในห้องเรา ไม่เรียนด้วยเหรอวะเนี่ย
ไม่กระดาษ
โอ้โห เยอะเชียวเฮ้ยเนติพงษ์อยู่ไหนอะผมมีเนติพงษ์ปะ
ไหน
ไม่มีอ่ะ ใช่ไม่มีเฮ้ยชื่อเนติพงษ์ใช่ปะ เฮ้ยเนี่ยชื่อแกติดศูนย์ตัวเลยนะเว้ยไม่ต้องด้วยเข้าใจป่ะเดี๋ยวไม่จบหรอกปหกเลยจบป่ะ รู้ป่ะถ้าแกไม่จบอะทั้งห้องมันเสื่อมเสียนะเว้ย มองหน้าอีกไม่แก้อะไรเลยเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ย
ว่าแล้วไง มีชื่อผมจนได้ ไม่เป็นไรครับ ตกก็ซ่อมใหม่ได้ ตกอีกก็ซ่อมอีก ซ่อมอีกก็ตกอีก ตกอีกก็ซ่อมไปเรื่อยๆ ครูทุกคนทั้งโรงเรียนน่ะซี้ผมหมดแล้ว
เฮ้ยแก แกรู้อะไรไหมย่าว่าห้องเราอ่ะเด็กอ้วนเยอะที่สุด
ใครอ้วนวะ เฮีย กูไม่ได้อ้วนนะเว้ย เฮ้ยไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
ก็นี่แหละครับเพื่อนห้องผม มีแต่กิน กิน แล้วก็กิน จนได้ชื่อว่าอ้วนที่สุดในโรงเรียน ไม่เชื่อลองหันไปดูสิครับ ฮัลโหลแม่มารับยังอ่ะ
อย่าพึ่งสิเดี๋ยวแม่คุยธุระกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวแม่ไปรับนะรอแป๊บหนึ่งนะรอที่โรงเรียนก่อนนะ
โหแม่มันมืดแล้วนะ คนอื่นก็ไม่อยู่อ่ะหนูอยู่คนเดียวอ่ะน่ากลัวรู้เปล่า
โอเครอแป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแม่ไปรับโอเคไหม
โอ้โหแม่ไม่เอาดิเร็วๆนะ
เออรู้แล้วนะรู้แล้วนะแค่นี้ก่อนนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยมึงไปทำอะไรที่โรงอาหารวะ
เซ็งๆว่ะเพิ่งติดศูนย์มาแม่งไม่มารับเลย
อยู่โรงเรียนเย็นเงี้ยไม่กลัวเหรอวะ กูได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยแม่งสุดยอด
อะไรวะ
พลังงานบางอย่างไง
เชื่อแม่งไร้สาระว่ะปะนั่งบนดีกว่า
ไปดิ เฮ้ยมึงอะ อยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีแล้ววะ
6 ปีว่ะ
แม่งใจหายนะ มึงคิดเหมือนกูปะวะ
ก็ว่างั้นนะ
แม่ง6 ปีแม่งไวกว่านะแบบเรียนแป๊บเดียวเอง นึกแล้วก็ใจหายแบบไม่อยากจากไปเลยไว้อะ
เออกูก็ว่างั้นนะ
แม่งคิดดูดิ6 ปีที่ผ่านมามีแต่แบบอะไรที่แบบ น่าจดจำตั้งเยอะนะ
อืมเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานแล้วนะ
เนี่ยแม่งแบบแล้วเพื่อนห้องเราแบบเวลาทำงานเนี่ย ก็ทำด้วยกันตลอดนะแม่ง
มึงจำตอนม.4 ได้ไหม
ทำไมวะ
ตอนที่เราเพิ่งเข้ามากันใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ
เรารู้สึกแบบ แต่ละคนแม่งกวนตีนว่ะ
อย่างว่าแม่งยังแบบไม่สนิทกันนะเวลาทำเหมือนแบบเราไม่ค่อยมีงานที่แบบต้องทำด้วยกันมาก
เออตอนนั้นก็ยังแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะเว้ย
อย่างแบบพอขึ้นม.5 มาเงี้ยแม่งกีฬาสีเงี้ยพอเราได้มีแบบหน้าที่เงี้ยแบบแม่ง ได้มารวมกันเงี้ยทำงานแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเงี้ยแบบ แต่พอแม่งผลแม่งออกมาแม่งแบบคุ้มอะเนาะ
แม่งชื่นใจอ่ะ
รางวัลอะไรงี้มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่งดีตรงที่แบบเห็นเพื่อนมาทำงานด้วยกันแล้วแบบ
เออ
มีความสุขไว้ แม่งเป็นภาพที่น่าจำ
บางครั้งนะเว้ยระยะทางที่ยาวไกลอ่ะก็อาจทำให้เราหลงลืมความรู้สึกดีๆที่เคยผ่านเข้ามาในช่วงชีวิตหนึ่งของเราได้นะเว้ย ในวันที่รอบข้างของเรามีคนมากมายอ่ะใครคนหนึ่งอาจกำลังยืนอยู่ในมุมเล็กๆโดยที่ยังไม่มีทันมองสังเกตใครอยู่ สายตาที่เหม่อออกไปอะ อย่างไร้จุดหมายพยายามที่จะสะกดกั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมาไม่มีสาเหตุของการร้องไห้ ไม่มีสาเหตุของการเสียใจ
แต่มึงเคยเหรอวะที่รู้สึกเหงาในขณะที่รอบกายเรามีเพื่อนมากมาย ในแต่ละวันตื่นนอนมา อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันจัดการกับภารกิจส่วนตัวออกไปเรียนไปทำงานไปพูดคุยกับใครต่อใครมากมาย เที่ยงก็กินข้าวเย็นก็กลับมาสะสางงานที่ค้างคา เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างแล้วก็แปรงฟันอาบน้ำ ก่อนนอนก็คิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านไปในแต่ละวัน เราได้เจอใครบ้างได้คุยกับใครบ้างได้ยิ้มได้หัวเราะได้ร้องไห้กับใครบ้างแล้วไม่นานก็หลับไป รอเช้าวันใหม่ที่จะมาปลุกเรา
นานหรือยังที่มึงไม่ได้คุยกับตัวเองอะ นานหรือยังที่มึงไม่ได้คิดถึงตัวเอง การที่มึงคิดถึงตัวเองมองดูตัวเองสนใจตัวเองอะไม่ได้แปลว่ามึงกำลังหลงตัวเองหรือเห็นแก่ตัวนะเว้ย เพราะทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันน่ะ ก็ล้วนเกิดด้วยตัวมึงเอง ถ้าวันนี้ มึงรู้สึกว่าโลกมันเงียบ เงียบซะจนต้องปิดหูเพราะไม่อยากได้ยินความเงียบนั้น มึงลองนั่งคุยกับตัวเองดิ ใช้เวลาให้มากๆกับชีวิตตัวเอง อยู่กับตัวเองไปในที่ที่มึงอยากไป อยู่ในที่ที่มึงอยากอยู่ ที่ที่ไม่มีใครรู้จักมึง ที่ที่ทุกคนต่างไม่รู้ถึงความเป็นมาของกันและกัน
ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้เราได้มาเจอกันเว้ย เพราะมันทำให้เรารู้ว่าในโลกเบี้ยวๆใบเนี่ย นอกจากครอบครัวของเราแล้ว ยังมีมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่ยังจริงใจและหวังดีต่อกันเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่เสมอว่าเรายังมีเพื่อน ที่หวังดีและห่วงใยต่อเรามากมาย แต่เมื่อเห็นความหวังดีนั้นเป็นลายลักษณ์อักษร ก็ทำให้รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันชัดเจนมากขึ้น
เอ้ยเมื่อกี้มึงไปทำอะไรที่โรงอาหารวะ
ทำบ้าอะไร กูเพิ่งมาทักมึงเมื่อกี้อะ
เอ้า เหี้ยแล้วไง